ไม่รู้อ่ะ ชุดสีอะไรวะ
สอนิยมชัย
30นับอ่ะ
กับแม่ขวัญผวาในร่องน้ำแดง
หวันผวา
ขาย700-800อ่ะ
สอนิยมชัยนะครับ น้ำอยู่ในใกล้แล้วร่องน้ำแดงขวัญผวาว่ายังไงขวัญผวาว่ายังไงโยนแล้วเว้ย
เอา
สอนิยมชัยโยนเล็กน้อยโยนเล็กน้อยบทปี้ขี้มาขบหัวได้ไหมในเที่ยวนี้ขวัญผวาว่ายังไงสอนิยมชัยขวัญผวาสอนิยมชัยขวัญผวาน้ำจากมันฝอยกระจุยกระจาย
โอ้ทิ้งไปลำเรือเลย ลองน้ำนุ่มดีกว่านี่หว่า
0
โอ้ลองน้ำ
080
ไปเต็มที่สอนิยมชัยไปเต็มที่
ทำเป็นเบาทำเป็นเบา1 2
ไม่เป็นไรเรือพี่เรือน้องไปเต็มที่ยืดคอเอาไว้น้ำจากมันไฟกระจุยกระจายในร่องเหม็นนายว่าไงร่องน้ำแดงสิลูกสอนิยมชัยร่องน้ำแดงได้กับสอนิยมชัย เรือที่ชนะในเที่ยวนี้
ดูปูเซ็งนี่
ได้แก่เรือสอนิยมชัยในร่องน้ำ